อยู่ๆ ฉันก็มาอยู่ในร่างของใครก็ไม่รู้ ทุกคนเรียกเธอว่าหมวย
พวกคุณเป็นใครอ่ะ ฉันไม่ใช่หมวย ฉันคือปีใหม่
ฉันชื่อหมวย คุณชื่อปอน แล้วนี่แม่ฉันเหรอ
ปอนดีใจนะที่หมวยไม่เป็นอะไร ถ้าเกิดวันนั้น
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอปอน
ฉันจะต้องตามหาให้ได้ ว่าร่างฉันอยู่ที่ไหนตอนนี้ ปอย พรุ่งนี้แกกับฉันหย่ากัน ฉันจะไม่ทนอยู่กับคนชั่วๆแบบนี้อีกต่อไป
ปีใหม่ใจเย็นๆ ฟังไอ้ก่อนนะ
ฉันไม่ฟังคำแก้ตัวอะไรทั้งนั้น แกทำฉันเกือบหมดตัว สมบัติที่มีก่อนแต่งอ่ะ แกก็เอาไปผ่านหมด ถ้าฉันยังอยู่ต่อนะ ฉันก็คงไม่เหลืออะไรแล้ว
แล้วปีใหม่จะทิ้งไอ้ไปง่ายๆแบบนี้เลยหรือไง เห็นใจไอ้เถอะนะ
ฉันจะขายบ้านหลังนี้ แล้วก็เอาเงินมาแบ่งกันคนละครึ่ง หลังจากนั้นน่ะ ก็ทางใครทางมันละกัน
ไม่ได้นะ ทำแบบนี้ไรจะอยู่ยังไง เงินแค่นี้ไม่พอหรอก
ฉันเคยขอร้อง แต่แกก็ไม่เคยเปลี่ยน จนวันเนี้ยเหลือแต่ตัว แกจะต้องการอะไรจากฉันอีก
ปีใหม่ ขอร้องเถอะนะ อย่าทำแบบนี้เลย คุยกันดีๆเถอะ
เราคุยกันดีมามากพอแล้ว ชีวิตเนี้ย ฉันขอไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า ออกไปได้แล้ว
ปีใหม่
ไป ออกไป
ปีใหม่ฟังก่อนฟังไอ้ก่อนปีใหม่
ไป
คุณหมอคะ อาการจะเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องรอก่อนนะคะ
คุณหมอคะ ขยับตัวแล้วค่ะ
หมวย หมวยฟื้นแล้วเหรอ
คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ พวกคุณเป็นใครอ่ะ
หมวย คุณฟื้นแล้ว
เป็นไงบ้างลูก เจ็บตรงไหนไหม
ฉันไม่ใช่หมวย ฉันคือปีใหม่ แล้วพวกคุณเป็นใครอ่ะ
น้องกินยาหลับไปแล้วนะคะ เบื้องต้นจากผลเอ็กซเรย์ไม่มีส่วนไหนผิดปกตินะคะ
แล้วทำไมหมวยถึงจำใครไม่ได้เลยอะครับ
อาจจะเป็นสภาวะทางจิตใจ ทำให้เกิดอาการช็อกต้องติดตามดูอาการอีกทีนะคะ
แล้วแบบนี้ลูกสาวฉันจะมีปัญหาอื่นๆตามมาไหมคะ
ต้องดูอาการกันต่อไปอะค่ะ
ยังไงตอนนี้หมวยก็ปลอดภัยแล้วนะครับแม่
อยู่ๆ ฉันก็มาอยู่ในร่างของใครก็ไม่รู้ ทุกคนเรียกเธอว่าหมวย
กลับบ้านเรานะหมวย คุณไหมที่นี่
ไม่คุ้นเลยค่ะ
ฉันก็พยายามหาคำตอบว่าที่นี่คือที่ไหน และพวกเขาเป็นใคร แต่ร่างกายฉันก็ยังอ่อนเพลียมาก
หมวยอาจจะต้องพักฟื้นอีกสักพัก เรื่องฟื้นฟูความทรงจำอาจต้องใช้เวลาหน่อยนะครับแม่
ฉันชื่อหมวย คุณชื่อปอน แล้วนี่แม่ฉันเหรอ
ใช่ หมวยจำได้ใช่ไหม ปอนเป็นสามีของหมวยไง นี่แม่หน่องแม่ของหมวย
ฉันขอโทษอ่ะ ฉันจำใครไม่ได้เลย
อย่าเพิ่งคุยอะไรตอนนี้เลยลูก ให้หมวยดีขึ้นกว่านี้ก่อน
งั้นเดี๋ยวผมจัดการเองครับคุณแม่ เดี๋ยวปอนพาไปนอนข้างบนนะ หมวย หมวยอยู่ไหนครับ หมวย หมวย หมวย
คุณคะ ฉันไม่รู้รหัส
เดี๋ยวผมดูให้ รหัสเป็นวันเดือนพศที่เราแต่งงานกันไงจำไม่ได้เหรอ รหัส230260จำได้ไหม
เดี๋ยวจำค่ะ
ทำไมเขาดูสุภาพบุรุษดีจัง
ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆจำ เดี๋ยวปอนจะช่วยหมวยเอง ปอนดีใจนะ ที่หมวยไม่เป็นอะไร ถ้าเกิดวันนั้น
มันเกิดอะไรขึ้นหรอปอน
ก็ เดี๋ยวขอไปรับสายก่อนนะ ฮัลโหลครับ
หมวยเป็นยังไงบ้างลูก มาอยู่บ้านได้2 วันแล้ว
แม่คะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมหนูต้องเข้าโรงพยาบาล
หมวยเกิดอุบัติเหตุนะลูก เสาร์ที่ผ่านมา หมวยกับปอนกำลังขับรถกลับบ้าน แต่มีรถมาชน หมวยไม่ได้คาดเข็มขัด ก็เลยเจ็บหนักกว่าปอน แต่ดีนะที่ฟื้นตัวเร็ว หมวยก็เลยได้กลับบ้านมาไว เป็นยังไงบ้างปอน ฝั่งนั้นเขาว่ายังไง
เขายืนยันว่าเขาไม่มีเงินจริงๆ ผมเลยให้เขามาคุยที่บ้านครับ
ใครเหรอคะ โอ๊ย
หมวย แม่ครับปอนว่าอย่าเพิ่งคุยเรื่องนี้เลย เดี๋ยวหมวยจะปวดหัวอีก
จ้ะลูก
ฉันจะต้องตามหาให้ได้ ว่าร่างฉันอยู่ที่ไหนตอนนี้
ฉันขอกลับไปได้ไหม ฉันไม่อยากอยู่แบบนี้ คุณเป็นใคร แล้วมาอยู่ร่างฉันได้ยังไง ฉันก็ไม่รู้ คืนร่างให้ฉันเถอะนะ นะ
ทำอะไรหมวย นอนไม่หลับเหรอครับ มานี่มา มาให้ปอนกอด
ปอนคงรักหมวยมากสินะ
ก็ใช่นะสิ ปอนอะรักหมวยมากเลยนะ ถ้าหมวยเป็นอะไรไปอะปอนคงไม่ให้อภัยตัวเอง
ชีวิตฉันอยากมีผู้ชายดีๆที่รักฉันแบบนี้บ้างจัง
ทำไมหมวยพูดงี้อะ
เออ หมายถึงเป็นหมวยนี่โชคดีเนาะที่ได้สามีแบบปอน
หมวยคงจะเพลีย นอนนะเดี๋ยวปอนห่มผ้าให้
ทำไมฉันถึงไม่เจอผู้ชายแบบนี้นะ
ได้ไงครับ เพราะคุณเลยที่ทำให้ภรรยาผมต้องเป็นแบบนี้
ปอนเขาคุยกับใครเหรอคะแม่
คนที่ขับรถชนหมวยนะลูก
ผมเองก็เสียภรรยาไปเหมือนกันนะครับ
ไอ้